เจริญธรรมสำนึกดีญาติธรรม วันนี้วันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะวันนี้ก็เป็นวันที่ สามร้อยสิบสาม ของปี นะก็ยังเหลืออีก ห้าสิบสอง วันนะก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละ นะเพราะฉะนั้นเวลาก็ผ่านไป รวดเร็วเหลือเกิน นะระดับน้ำท่วมสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะอยู่ที่วันที่ หก พฤศจิกายน นะต่ำกว่านี้ก็ประมาณเมตรห้าสิบ แต่วันนี้ ของปีนี้นะวันนี้ก็มาวันที่เก้าละจะเป็นระดับน้ำท่วมสูงสุดหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะแต่ก็คิดว่าจะไม่มากไม่ไม่น้อยไปกว่านี้อะไรในช่วงระยะเวลาเนี้ย นะเพราะว่า สามสิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาระดับน้ำค่อนข้างเสถียรหรือคงที่คือไม่ขึ้นและไม่ลง นะตอนนี้ระดับน้ำก็เหมือนเมื่อวานนี้เป๊ะเลยนะไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ขึ้นไม่ลงแม้กระทั่งชีที่มาจากยโสธรไม่ขึ้นไม่ลงแม้กระทั่งราศีสไลหรือว่าจังหวัดศรีสะเกษที่อยู่ทางมูลด้วยซ้ำไปแต่เป็นเป็นภาพที่ดีอีกภาพหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นชีที่อยู่เกือบจะถึงเราหรือว่ามูลที่ถึงเราเนี่ยน้ำค่อนข้างนิ่งเสถียรเขาเรียกว่าท่วมอยู่ในระดับท่วมเสถียรว่างั้นเถอะแต่ระดับต้นทางไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามเนี่ยค่อยๆลดทีละนิดนิดนะทางพิมายหรือว่าต้นบุรีรัมย์นี่ก็ลดทีละนิดนิดนิดมาละ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นรู้สึกว่าเอาเถอะนะของเราจะท่วมขังนานยังไงก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าทางนู้นให้ลดระดับได้ก็ถือว่าโอเคละ นะแม่น้ำโขงเมื่อเช้านี้ตรวจสอบดู หกสิบแปด สถานีจากประเทศจีนไปถึงสุดทางเวียดนามเลยเนี่ยระดับน้ำก็อยู่ในสภาวะปกติหรือ normal นะไม่มีอะไรที่น่ากังวลตอนนี้แม่น้ำโขงกับมูลเนี่ยตัวที่เป็นโขงจริงๆตอนนี้ระดับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งเนี่ยถึงแปดเมตรกว่านะก็ถือว่าเป็นการโฟน้ำได้อย่างสบายๆ วันนี้ก็เป็นวันที่คิดว่าน่าจะได้มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะน้ำท่วมว่าคุณภาพเป็นยังไงมีสิ่งเจือปนปนเปื้อนมาพอดีเราได้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มาไงเราก็จะตรวจสอบสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำเราจะตรวจสอบ พี เอช ที่อยู่ในน้ำอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะไปดูตามบุ่งต่างๆนะที่เป็นพื้นที่กสิกรรมของพวกเราด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน บุ่งนี้ก็คือบุ่งกระโปเนาะ ในอดีตก็เคยเป็นแม่น้ำมูลเก่าแหละ นะแม่น้ำมูลเก่าเราก็จะเนี่ยนะบุ่งไหมน้อยพอผ่านไปหลายร้อยปีก็มาเป็นบุ่งกระโปผ่านไปหลายร้อยปีก็ไปเป็นแม่น้ำมูลปัจจุบันอย่างเงี้ยนะแม่น้ำมูลก็ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเป็นความไม่เที่ยงนะก็คืออะไรที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็ย้ายที่ย้ายทาง ตามความแรงของกระแสน้ำที่มันพัดไปว่างั้นแต่ว่ามันจะไปเป็นร่องไหมตรงไหนอีก นะและอีกหลายร้อยปีข้างหน้าแม่น้ำมูลก็จะขยับไปอีกแม่น้ำมูลปัจจุบันที่เราอยู่ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นบุ่งน้ำเป็นร่องน้ำอย่างนี้อีกอะไรลักษณะเนี้ย นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปยึดมันนะมันจะยังไงอยู่ตรงไหนเราไม่ทุกข์กับสิ่งที่เราอยู่ในปัจจุบันก็โอเคละ
โอ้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 สบายดีน้ำท่วม น้ำท่วมไม่เคยทุกข์ร้อน บ้านอื่นเดือดร้อนเราช่วยเหลือ นี่แหละบ้านราชเมืองเรือ
ตอนนี้เราก็มาถึงกลางแม่น้ำมูล <laughs> กว้างใหญ่ไพศาล เอ่อตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำมูลละเราจะตรวจสอบคุณภาพน้ำว่าแม่น้ำมูลคุณภาพเป็นยังไงตอนนี้ นะเรามีเครื่องวัดก็คือวัดคุณภาพความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็มี เครื่องวัดที่วัดคุณภาพ คือสิ่งเจือปนที่อยู่ในน้ำว่างั้นเถอะ ตอนนี้เครื่องวัดคุณภาพน้ำ พี เอช เสียไปแล้ว <laughs> จมน้ำเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเอาข้อมูลเอาตรงที่กระทงถ่ายไว้เมื่อกี้นี้ก็ได้เป็นภาพ คุณภาพน้ำก็ นั้นหลังจากที่เราวัดตัว ที ดี เอส เนี่ยก็คือสิ่งปนเปื้อนและสิ่งเจือปนที่อยู่น้ำก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่ที่โอเคเลยเป็นน้ำที่สำหรับเหมาะในการทำกสิกรรมอย่างยิ่ง นะส่วนตัว พี เอช ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะลงมาเนี่ยที่เราวัดเนี่ยคุณภาพน้ำก็ พี เอช หรือความเป็นกรดเป็นด่างก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดหก ก็ถือว่าเป็นเป็นคุณภาพน้ำที่โอเคเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อว่าเราจะไปสำรวจพื้นที่ตรงไหนกันบ้างวันนี้ แม่น้ำมูลก็ไหลแรงพอสมควรนะเพราะว่า อย่างที่ว่าแหละตอนนี้แม่น้ำโขงยังอยู่ห่าง จากตลิ่งค่อนข้างเยอะมากนะเพราะฉะนั้นแม่น้ำโฟก็เลยไหลได้สบายๆแต่เนื่องจากปริมาณน้ำมากนะน้ำตอนนี้เขาเรียกปริมาณเขาเรียกน้ำท่วมทุ่งอ่ะ น้ำท่วมทุ่งก็คือเกิดจากน้ำท่วมรอบแรกอ่ะที่มันกระจายไปตามทุ่งนาต่างๆตอนนี้มันก็ไหลมารวมกัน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 แล้วก็ลงไปยังลำน้ำสาขาหลักนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นลำน้ำชีหรือลำน้ำมูลไอ้กระตากระไหลที่ค่อนข้างเสถียรตรงเนี้ย ก็ถือได้ว่าเป็นความลงตัวอย่างยิ่ง นะและยิ่งเรามาตรวจสอบคุณภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นความเป็นกรดเป็นด่างหรือสิ่งเจือปนเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวเลขที่ดูดีมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง เราอย่าลืมนะว่าแผ่นดินราชธานีอโศกเราส่วนใหญ่เนี่ยแผ่นดินเท่าที่เราเคยวัดคุณภาพดินเนี่ยดินเราจะเป็นกรด นะแต่ว่าน้ำที่ท่วมตอนเนี้ยนะคุณภาพน้ำเนี่ยตอนท่วมใหม่ๆเนี่ย คุณภาพน้ำค่อนข้างจะแย่นะเพราะว่ามันสิ่งสั่งสมหมักหมมมันเยอะค่าสิ่งเจือปนเนี่ยสูงมากนะแล้วก็แบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเชื้อโรคทำให้ คนที่มีบาดแผลอยู่ตามเท้าตามอะไรเนี่ยก็จะติดเชื้อได้ง่ายแต่ตอนนี้คุณภาพน้ำค่อนข้างโอเคเลยนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งเจือปนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างเรือที่เราเห็นอยู่สองลำเนี่ยนะเรือที่เราเห็นสองลำนี้นี่ก็เป็นเรือที่ เขาเรียกอะไรอะที่มันมันรั่วซึมค่อนข้างเยอะ นะรั่วซึมค่อนข้างเยอะก็เลยเอามาเกยตื้นเอาไว้นะเกยเกยเกยเอาไว้แล้วเดี๋ยวเวลาระดับน้ำมันลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทำการซ่อมบำรุงตอกหมันยาชันเรือสองลำนี้ พื้นที่ป่าที่อยู่บริเวณคานเรือเนี่ยนะตั้งแต่ตัวหมู่บ้านยาวมาจนสุดขอบที่ดินโฉนดของกองทัพธรรมเราเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าประมาณเก้าสิบสองไร่ นะซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่ค่อนข้างจะยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะถึงแม้ว่าปีไหนที่น้ำท่วมมากๆมันก็ยังโอเคอยู่นะปีไหนแล้งมันก็ยังโอเคอยู่นะเราเรียกว่าเป็นป่ายางอะไรลักษณะเนี้ย นะก็ยังเป็นพื้นที่อยู่ทางท้ายๆนะทางตะวันออกของทางหมู่บ้านราชธานีอโศก นะมีพื้นที่โฉนดสี่แปลงประมาณเก้าสิบสองไร่ นะเราก็จะดูแล นะตัวที่เป็นป่าตัวนี้ ตลอดไป ส่วนด้านซ้ายมือที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่เป็นโฉนดกองทัพธรรมอีกแปลงหนึ่งเช่นกัน นะซึ่งตอนนี้ระดับน้ำก็ท่วม ส่วนใหญ่นะตรงนั้นก็จะมีพื้นที่ประมาณห้าสิบเอ็ดไร่นะเป็นพื้นที่กองทัพธรรมเราก็จะมีเรือเอี้ยมจุนไปจอดไว้อีกลำหนึ่งเป็นที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะอร่อยไทยก็จะอยู่ตรงนั้นเป็นหลัก นะก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรในฤดู น้ำ น้ำไม่เยอะนะมันก็คุณภาพดินก็ถือว่าโอเคสำหรับที่ดินแปลงนี้ บริเวณซ้ายมือที่เรากำลังล่องเรืออยู่ขณะนี้ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่กองทัพธรรมมูลนิธิอีกแปลงหนึ่งมีเนื้อที่ประมาณสี่ไร่กว่าๆไม่เยอะเท่าไหร่ นะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญน้ำซับ นะบุญน้ำซับอันนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ทางหมู่บ้านราชธานีอโศกใช้ดื่มแล้วก็ใช้ในการก็คืออุปโภคบริโภคอยู่ที่ตรงนี้ทั้งสิ้นเลย เป็นการดำริของหลวงปู่สมณโพธิลักษณ์นะเมื่อปีประมาณสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยท่านเล็งเห็นแล้วว่าคุณภาพน้ำแม่น้ำมูลก็คงจะลดคุณภาพไปเรื่อยๆแล้วก็แหล่งน้ำซับอันเนี้ย ในช่วงนั้นเนี่ย หลวงปู่ก็บอกว่าเออเราจะสามารถเอาน้ำจากที่นี้ไปดื่มไปใช้ในวัดได้ไหม นะหลวงพ่อกับทีมงานก็เลยมาคำนวณดูปริมาณน้ำที่มันไหลออกมาเนี่ยจากที่อยู่ใต้ดินไหลออกมาเป็นน้ำโจกเนี่ย นะวันหนึ่งไหลออกมาถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรน้ำปริมาณมหาศาลซึ่งจริงๆแล้วราชธานีอโศกเราจะใช้น้ำประมาณวันหนึ่งไม่เกิน สองหมื่น ลิตรนะแต่ถ้ามีเทศกาลปีใหม่เทศกาลอะไรเนี่ยก็จะสูงไปถึง สี่หมื่น กว่าลิตรอะไรลักษณะเนี้ย ทีนี้ประมาณปี สี่เจ็ด สี่แปด เนี่ยหลังจากที่เรา เอ่อลงความเห็นแล้วว่าเราจะเอาแหล่งน้ำอันเนี้ย ส่งไปที่ราชธานีอโศกเราก็ดำเนินการนะขุดหลุมลงไปเพื่อให้น้ำมันซึมออกมาแล้วก็มีท่อยาวเขาเรียกท่อ พี อี ขนาดสี่นิ้วเนี่ยยาว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เมตรนะส่งน้ำสะอาด บริสุทธิ์ของเราเนี่ยไปถึงประปาในราชธานีอโศกซึ่งระยะเวลาผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะคุณภาพน้ำก็ถือว่าโอเคคือสิ่งปนเปื้อนหรือเขาเรียกว่าค่า ที ดี เอส เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เกินห้าสิบแล้วก็แต่กฎหมายก็บอกไม่ให้เกินห้าร้อยนะก็ถือว่าเป็นคุณภาพน้ำที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ตัว พี เอช เนี่ยอาจจะมีความเป็นกรดนิดๆแต่เมื่อเราเอาไปวางถังพักเอาไว้สักระยะเวลาหนึ่งคืนสองคืนเนี่ยนะน้ำมันผ่านการหมักหรือการพักตัวตะกงตะกอนอะไรมันก็จะตกผลึกลงไปเนี่ยน้ำก็มีคุณสมบัติและมีคุณภาพนะที่ดื่มกินใช้ได้อย่างสบายนะก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำซับเป็นหัวใจอีกแหล่งหนึ่งของหมู่บ้านราชธานีอโศกเรา ไปเราไปดูข้างหน้ากันต่อ เนี่ยตรงกันข้ามกับบุญน้ำซับของเราก็จะเป็นพื้นที่ป่าที่เราดูแลอยู่นะพื้นที่ป่านี้ตามโฉนดกองทัพธรรมก็เก้าสิบสองไร่ก็จะมีชาวบ้านบุกรุกบ้างเนี่ยก็ค่อยๆคุยกับเขา นะว่าเป็นที่ดินของวัดอะไรทำนองเนี้ยเขาก็จะไม่มาอะไรแต่ก็บางทีเผลอๆชาวบ้านก็จะแอบมาตัดไม้ตัดไม้แล้วก็ลากออกไปบ้างก็ถ้าเราดูทันนะนะถ้าดูไม่ทันก็อ่ะก็ไม่เป็นไร ถ้าเรานั่งรถจากหมู่บ้านราชธานีอโศกมาที่หมู่บ้านคำกลาง เราจะมีที่ดินเป็นของกองทัพธรรมของเราเนี่ยอยู่สองฝั่งถนน นะถ้าเป็นจากบ้านลาดมาบ้านคำกลางเนี่ยถ้าเป็นฝั่งซ้ายจากจากบ้านลาดมาคำกลางเนี่ยตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกไร่ประมาณเนี้ย นะแล้วก็ฝั่งขวานะที่ทางทีมงานปู่เถากำลังทำกสิกรรมอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าไร่นะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไร่ นะพื้นที่สองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ทำกสิกรรมเป็นหลักแต่ว่าในฤดูน้ำหลากก็จะหยุดนิ่งแล้วก็จะทำเฉพาะในส่วนที่น้ำท่วมไม่ถึงเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนที่ปู่เถากำลังดูแลอยู่ณขณะนี้ ฝั่งซ้ายนี้ก็เดี๋ยวถ้าน้ำลงได้ที่แล้วก็จะเริ่มลงมือทำนากัน นะปีนี้ก็จะมีศิษย์เก่า แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะให้ความสำคัญกับเรื่องกสิกรรมโดยเฉพาะการทำนาก็จะมาลงมือช่วยกันในพื้นที่ร้อยกว่าไร่ที่เรามีอยู่ณขณะนี้ ซึ่งน้ำท่วมนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีประการหนึ่งนะก็คือก็พัดพาเอาฮิวมัสหรือว่าธาตุอาหารดีๆนะโดยเฉพาะเมื่อเมื่อกี้ที่เราวัดคุณภาพน้ำน้ำมีความเป็นกลางเยื้องไปทางความเป็นด่างนิดๆเนี่ยก็ถือว่าน้ำเนี่ยก็มาจัดความเป็นสมดุลให้กับพื้นที่นี้ได้อย่างลงตัวนะเพราะว่าดินของเราเนี่ยโดยรวมแล้วจะเป็นกรดว่างั้นเถอะ นะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ในการลงมือทำกสิกรรม ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ นะพื้นที่นี้ก็กว่าน้ำจะลงกว่าจะเรียบร้อยลงมืออะไรได้ก็น่าจะประมาณไปปลายมกรา นะเพราะว่าปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะนะก็ใช้เวลาระบายค่อนข้างเยอะ พื้นที่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าเรามาจาก การวิ่งล่องเรือของเราเนี่ย นะหรือว่าวิ่งจากคำกลางมาบ้านลาดเนี่ย นะซ้ายมือก็จะเป็นพื้นที่เนินสูง นะซึ่งตอนนี้ทีมงานปู่เถาก็ มาช่วยกันทำกสิกรรมในส่วนนี้ แต่ว่าเนื่องจากระดับน้ำมันก็สูงพอได้ปีนี้ <coughs> น้ำปีนี้เนี่ยจะเป็นน้ำที่ถึงแม้ว่าจะสูงก็ตามทีเถอะแต่ว่าก็ยังน้อยยังน้อยกว่าปีหกสองอยู่ณขณะนี้สามเมตรยี่สิบสี่เซน นะเพราะว่าตอนนี้แม่น้ำมูลล้นลงตลิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเซน นะแล้วก็ตอนน้ำท่วมสูงสุดเนี่ยแม่น้ำมูลเนี่ยล้นตลิ่ง อยู่ที่ สามเมตร เก้าสิบเจ็ดเซน นะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างห่างกันเยอะอยู่ นะน้ำต้องท่วมน้ำต้องยกระดับอีกสามเมตรยี่สิบสี่เซนนะถึงจะเท่าระดับปีหกสองที่ผ่านมานะซึ่งตอนนี้ทางต้นกล้วยหรือว่าทางพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เรา มีทำเอาไว้ก็น้ำท่วม นะปู่เถาเองก็ยังปักหลักนอนอยู่ที่เถียงนา นะเถียงนาเป็นเถียงนาลุงชัยชาญตอนนี้ลุงชัยชาญไปทำธุระที่บ้านปู่เถาก็เลยมาอยู่พักอาศัยแทน พื้นที่กสิกรรมปู่เถาที่ดูแลอยู่ในปีปีนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าไร่นะ แล้วก็ ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูว่าปู่จะมี แรงทำอีกประมาณกี่ไร่แล้วแต่กำลังของปู่ที่จะทำได้ มหาภาวนาปีนี้หลวงปู่สมณโพธิรักษ์ให้ความสำคัญในเรื่องของอาหาร นะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำอาหารกันเป็นหลักนะในฤดูกาลข้างหน้านี้หลังจากที่น้ำลดระดับลงเรียบร้อยแล้ว นะที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพดิน นะมันก็ในแร่ธาตุในดินเนี่ยมันก็จะมีมหาธาตุหรือจุลธาตุนะอันนี้เป็นอุตุนะแต่ว่าทั้งมหาธาตุและจุลธาตุเนี่ยก็ขาดจุลชีพไม่ได้สิ่งเล็กๆก็คือจุลินทรีย์นี่แหละนะที่จะเข้าไป ย่อยสลายความเป็นมหาธาตุและจุลธาตุออกมาเป็นธาตุอาหารโมเลกุลเชิงบวกเพื่อที่จะให้ต้นพืชสามารถดูดซึมได้ นะเพราะฉะนั้นความสำคัญของพวกเราเนี่ย ผู้ที่ให้ความสำคัญในเรื่องอาหารโดยเฉพาะในการกสิกรรมเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญในการปูพื้นฐานก็คือในเรื่องของคุณภาพของดินเช่นกันเพราะฉะนั้นน้ำท่วมปีนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยนะที่ ทางแม่น้ำมูลหรือว่าแม่น้ำชีเนี่ยได้พัดพาแร่ธาตุปริมาณที่ไม่น้อยเลยนำมาให้พื้นแผ่นดินของเรา นะเราก็จะทำอาหารที่ดีมีคุณภาพเนี่ย ส่งต่อไปให้พวกที่คนที่กำลังลำบากอยู่ณขณะนี้เนี่ยอย่างที่ทราบไปแล้วว่าจังหวัดอุบลเราเนี่ยมีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายไปแล้ว เจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่ นะเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนประมาณหมื่นกว่าราย นะและที่สำคัญก็คือ ตอนนี้จังหวัดอุบลเราเนี่ยคนที่ประสบอุทกภัยแล้วก็ต้องอพยพก็มีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน นะซึ่งทางจังหวัดและทางทหารก็ทำหน้าที่ดูแลได้อย่างดีมาก
น้ำท่วมบ้านสิพังก็บ่ทุกข์ใจบ่ได้ยากบ่ได้คิดต่อผู้ใดบ่ได้งึดบ่ได้ย่านข่อยมีเรือใหญ่บ่ได้ทุกข์ยากหายสำบายดี จากบ้านลงเรือขึ้นรถ ขากลับขึ้นรถลงเรือ นี่แหละบ้านราชเมืองเรือ เข้าออกใช้เรือนำพา น้ำท่วมก็ยังฉีกยิ้ม กินอิ่มหัวเราะเริงรา เป็นสุขสบายหันษา พายเรือเย้ยฟ้าสบายใจ โอ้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 สบายดีน้ำท่วม
หินเหล่านี้ก็คือเรามีโฉนดที่ดินอยู่ที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีประมาณสิบเจ็ดไร่เนี่ยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหินนะเราก็ดำเนินการขนหินจากโขงเจียมเนี่ยระยะทางเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยมาที่ราชธานีอโศกตอนนี้ก็เอามาสต็อกไว้ที่ลานจอดรถตลาดระยะในอดีตนะปัจจุบันนี้กลายเป็นลานลานจอดเรือนะลานน้ำนะเพราะฉะนั้นหินจำนวนที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดตรงเนี้ยที่เหมือนกับหินลอยน้ำได้เนี่ย เดี๋ยวพอน้ำลงแล้วเนี่ยทางพี่ๆกลุ่มไร้ราคาเขาก็จะเอาไปทำเป็นภูเขาตะนาวศรีต่อไป นะซึ่งใกล้ๆเรานี่ก็จะมีกองลูกลังเช่นกันลูกลังนี้เอามาจากโขงเจียมในที่ดินของเราเช่นกันเอามาจากทางดอนมดแดงเราก็มีที่อยู่สามสิบเอ็ดไร่ที่นั้นเป็นพื้นที่ลูกลังโดยเฉพาะเราก็ไปขนมาเพื่อที่จะมาทำภูเขาตะนาวศรีเช่นกัน โอ้ คลิปวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอย่างยิ่งนะที่เราได้ เห็นในจุดต่างๆของราชธานีอโศก นะแล้วก็ได้มีโอกาสได้วัดคุณภาพน้ำด้วย นะแล้วก็พื้นที่หลักๆที่ไปดูกันก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นบุญน้ำซับพื้นที่สวนวังไพหรือว่าพื้นที่แปลงกสิกรรมนะที่จะเป็นนาคำยอดนะพื้นที่ฝั่งซ้าย หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าไร่พื้นที่ฝั่งขวาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าไร่นะตอนนี้ก็น้ำท่วมหมดเกลี้ยงนะว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากน้ำ ลดระดับได้ที่แล้วเราก็จะลงมือทำกสิกรรมต่อไป นะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับอุตุก็คือการสร้างภูเขาตะนาวศรีในเรื่องของหินในเรื่องของลูกรังน้ำลดระดับแล้วก็คงดำเนินการต่อไป นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปค่อนข้างพิเศษนะได้เห็นมิติต่างๆวันนี้อาจจะเป็นวันที่ระดับน้ำท่วมสูงสุดก็ได้นะก็คือล้นตลิ่งมาเจ็ดสิบสามเซน โอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเจริญธรรมสำนึกดี
สบายดีน้ำท่วม สบายดีน้ำท่วม